สวัสดีคร
สวัสดีครัับ FC ทุกท่านครับผม
บ FC ครับ บัดนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะเมื่อวานนี้ FC โทรมาต่อว่ามาเอาเป็นหยังคือลงคลิปเด้อแต่เป็นหยังคนมีโชคไปไสคือบ่มานั่งเว้าคู่กันย้ายท่าเบิ่งอยู่ว่าซั่นจนเดึกดื่นเที่ยงคืนเมื่อวานบ่มีคลิปเลย คนมีโชคดังแล้วลืมตัวครับพ่อพี่น้องครับ ดังแล้วไป
ปิ้งปลา
ลงไปเผากินปลาอยู่ทงพุ่น
เออกินปลาผู้เดียว
ไปมุดน้ำอยู่ผู้เดียว
ลงไปม่วนน้ำอยู่ผู้เดียวโอ้ยังว่าผมว่าอยู่ อ่ะก็ตามคำเรียกร้องครับ กลับมาเยี่ยมยามถามข่าวกันยามมื้อแลง คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอในส่วนของ
อะไรเนี่ย
ตัวเลขของพระ เขมรลึกลับ นึกเก่าล่ะ
ครับครับ
บาดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างถามว่าเราได้เข้าไปหาเพิ่นว่าเมื่อวานนี่กับมื้อนี่
เมื่อวานบอก
ครับ
ไปเมื่อเช้านี่
หืม
ไปเมื่อเช้าเมื่อวานบ่ได้ไป
ไปเมื่อเช้านี่
ครับไปเมื่อเช้านี่
เปลี่ยนอีกแล้วตัวเลข
ตัวเลขบอก
บ่ หรือจังไหน
เพิ่นได้ กระถามเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่า วันที่28มาลองเบิ่งเด้อว่าซั่น
แน่จาก30ลดทอนมาให้อีก2มื้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่เพิ่นบอกว่า31บ่ครับเพิ่นว่า
ที่เพิ่นเคยบอกไว้ว่าให้เขาไปนอนวัดเป็นบ่
อืม
คืออย่าเอาไปตีเป็นปริศนาเพิ่นก็บอกไว้แล้ว
อืม
ครับ แล้ววันที่28เนี่ย เป็นวันพระ
เพิ่นให้ตีไปปริศนาบ่ 28 บ่
บ่ ให้ตีปริศนา ที่เพิ่นให้เขาไปนี่ก็คือ กลับมาลองเบิ่งดูเพื่อที่สัมผัส
โอ้สัมผัสโอ้ข่อยย้านข่อยได้ไปนอนน้ำเจ้าอยู่เด้อข่อยกะเทียเพิ่นมาซ้ำใส่หูข่อยนะ
ครับวันที่28นี่เป็นวันพระ คือเอาง่ายๆเขาถามเพิ่นดูอะไรนะเพิ่นบอกไปฟันเอาเองนะ
โอ้นี่ แม่นอยู่ดอกเป็นตะรำคาญอยู่ดอกเจ้าเขา เมื่อนึงเขาสี่รอบอ้างแต่ว่าเจ้าของหน้าอยู่ข้างวัดเนาะ เที่ยวยางเข้าไป แต่อันนั้นเมื่อใดดำหน้าให้ใดที่อยู่ข้างวัดนี่ ให้ใดที่อยู่ติดเขตหัววัดนี่ให้ว่าข้ามไปข้ามมาอยู่ดำก็ต้องดำฟังแก่วัดดิ
เออ ครับ
ค่อยคัก คันดำฟังแก่อื่นบ่คักวันต่อไป บัดนี้เพิ่นเว้าว่าจังไดแน่หลังจากที่เขาไปเว้าไปจาไปสนทนาธรรมกับเพิ่นเพิ่นให้ว่าจังไดแน่เพิ่นเว้าว่าจังไดแน่ในส่วนตัวเลขแล้วก็เรื่องเล่าอื่นๆต่างๆล่ะสนทนากันว่าจังไดแน่
ครับ ครับ ที่จริงมื้อเช้านี่บ่ได้ตั้งใจว่าสิเข้าไปหาเพิ่นดิ
อืม
มื้อวานนี่ไปปลูกกอไผ่มาเทิงไปมุดน้ำหาปลาละเอามาปิ้งสู่ FC เบิ่ง
อืม อาจจะว่ากินก็อยู่ไกลกัน
ก็อยู่ไกลโพด เมื่อยหลาย
อืม
ก็เลยหลับไปตั้งแต่2 ทุ่มกว่าพุ่นล่ะ
ครับ
FC คอมเมนต์มามื้อนี้
ครับ
ถ้าจนฮอดเที่ยงคืน ถ้าเบิ่งคลิปนะ ถ้าเบิ่งมาเว้ากันนี่
อืม นั่นละคือกันสูตรเดียวกัน
ก็เลยบอกว่าผมหลับแต่2 ทุ่มผมเมื่อไรขอโทษหลายๆ
ครับ
ตื่นขึ้นมาตี 1
ครับ
ก็เลยมาเบิ่งโทรศัพท์ เอาตอบคอมเมนต์จากหน่อยก่อนปึ๊บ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 ตี 3นอนต่อ
อืมพอแปะห้วย ห้วยว่าสิลุกขึ้นมาเฮ็ดเวียกแนวอื่นบ่แม่นไปนอนต่อซั่น
บ่ 7 โมงเช้าเสียงโทรศัพท์ดังตอดตอดตอดมา ปู่ลึกลับโทรมา
โอ้
เขามาด่วนเขามาด่วนว่าซั่น
อืม ตกใจเบิดเลขเปลี่ยนแล้วเนาะข่อยซื้อเต็มกระเป๋าไว้เบิดแล้วที่ตกใจบักอย่างไง
ตกใจอะเนาะ
บ่ทันได้ล้างฮอดหน้าจับรถได้ไปอาลาด
เร็วเลย ผมตกใจเลย
อืม
ไอ้ที่แล้วเว้านะ
อืม
มาเร็วๆเด้อ สิฟ้าวหนี
ห้วยคือวางซั่นเนาะบาดนี้เนาะ
มาเร็วๆเด้อสิฟ้าวหนีว่าซั่นเอ้า
อืม
แม่นหยังเนาะบาดนี้ผมก็คือผมตกใจนะ
อืม
ผมว่าเอ้ามันมีผู้ใดเข้ามากวนเพิ่นบ่เนาะบาดนี้เพิ่นสิแต่งของหนีบ่ตกใจ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าจังซี่เลยดิมาเร็วๆสิฟ้าวหนี
อืม
ก็ มื้อเช้านี้บ่ทันได้ล้างฮอดหน้าก็เว้าต่อ
อืมนั่นเห็นบ่ค่อยเดาถูก
<laughs> ไปเลย
อืม
ก็ออกไปฮอด ออกไปถึงเพิ่นบอกว่า อันอาจารย์สิไปไส
อืม
เนาะ
คำแรกที่ถามนี่คือถามว่าอาจารย์สิไปไส
เดี๋ยว อาจารย์สิไปไส อาจารย์สิไปไสคือสิไปด่วนแท้สิหนีหนีหยังนะถามเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ เพิ่นว่า บ่ไปแล้วว่าซั่น
อืมเอ้า
เขาเจ้าโทรมาว่าเขาเจ้าบ่ว่างแล้วเพิ่นสิไปธุระบัดที่แรกนั่นนะเพิ่นบอกว่าสิฟ้าวหนีว่าซั่น
อืม อืม
โอ้ยอัน เจ้าของนี่ใจบ่ดีแล้วดิ
อืม ว่างานเข้าแล้วบ่ว่าซั่นติ
ใจบ่ดีแล้วบัดนี้ก็เลยนั่งคุยกันก็เลยว่า แล้วมีเรื่องหยังซั่นน่ะที่ว่าให้ฟ้าวมามีเรื่องอีหยังด่วน สิมาเว้าเรื่องที่เฮาเข้าไปคุยมื้อนั้น
อ
ที่เข้าไปปรึกืษากับเพิ่น
ม ไปปรึกษากับเพิ่นเนาะ
ครับเรื่องสิเฮ็ดสิสร้างเพิ่นสิปรึกษาเรื่องสิเฮ็ดสิสร้างนี่ล่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังหั่น
อันหลักๆเลยนี่ที่จะเฮ็ดใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็คือเฮ็ดกำแพงอ้อมวัด
โอ้เฮ็ดกำแพงเอาวัด
ครับ
ไอ้ที่กำแพงที่เฮาขี่รถไกลไปไกลมา มันมีแต่ข้างหน้าบ่ข้างหลังบ่ทันมีแม่นบ่
มีแต่ทางหน้าแม่นมีแต่ทางหน้า
โอ้มีแต่ข้างหน้าโอ้จังว่าข่อยว่าอยู่หลังวัดเด้อวัดมันก็กว้างเนาะ
ครับ มานี่ก็ กุฏิเพิ่นนี่นะ
อืม
ก็ญาติโยมที่ ทำบุญมาที่เพิ่นได้โชคได้ชัยนะเพิ่นสิเฮ็ดซ่อมแซมอะเนาะเพิ่นสิยื่นหลังคายื่นหยังก็ อันนั้นก็น่าจะพอแล้วล่ะเพิ่นว่า
เฮ็ด อืม
ที่จะเฮ็ดอันนี้นะเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหม้องไว้ให้เวลาแขกไปไทยมาจังซี่นะเขาเจ้าไม่ได้อยู่แต่ว่าอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวสิไปอยู่กุฏิน้อยแทนกุฏิน้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่นะเฮ็ดน้อยๆอยู่ในป่าพูนอยู่ในหลืบพู้นน่ะเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่ในป่าบัดนี้
อืม อืมอืมอืม ครับ
เพิ่นบอกว่า จำได้บ่ที่เฮาเข้าไป รอบที่แล้วนะที่ไปปรึกษากันเรื่องสิเฮ็ดสิสร้างนะ
ครับ
ตอนนั้น เพื่อที่อาจารย์มันบอกว่า ภูมิเพิ่นบ่อยากให้วุ่นวายเพิ่นบ่อยากให้เปิดบ่อยากให้ถ่าย
อืม
จำได้บ่
จำได้ครับจำได้
นั่นล่ะ
คือเฮานี่มื้อนั้นเฮาเข้าไปเฮาก็บอกว่าอาจารย์คันอาจารย์บ่เปิดโต
ครับ
คันอาจารย์บ่ เปิดเผยสู่สาธารณชนนี่เฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่รู้ตัวตนผู้สิโอนเงินมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นก็บ่กล้า
แม่น แม่น แม่น
แม่นว่าย้าน FC เอาไปซื้อเหล้ากินเบิดเพิ่นว่า
ครับ
นั่นนะโอ้ย้านแอดมิน
ว่าจั่งซั้นล่ะ
บัดนี้
<laughs>
ก็พยายามเว้ากับเพิ่นอยู่โดนเติบเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกภูมิคันภูมิเพิ่นบ่เว้าภูมิเพิ่นบ่ว่า
ครับ แม่น
มันก็แพ้พระ
แม่นครับมันแพ้เพิ่น
เนาะ คันเฮาตัดสินใจไปโดยพลการจังซี้
ครับ
คันเที่ยเพิ่นภูมิมา หลายคนเลยที่เจอที่เจ้าอาวาสที่ หลาย
แม่น
ๆที่มาอยู่วัดนี่เจอหลายเลยเด้
อยู่บ่ได้
แม่น
อยู่บ่ได้
ร้อยบกร้อยอิหยังไปทั่วทีปให้ว่าวัดนี้เป็นวัดที่เขตที่ขวางวัดหนึ่งก็บ่แม่นธรรมดา
แม่นก็มีเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ที่มาตอนนี้ก็มาเบิ่งแล้วก็มาสัมผัสมานั่นเนาะก็สัมผัสโอ้
ครับผม
ภูมิแฮงคือจั่งเขาเจ้าล่ำลือมาอีหลี
ครับผม
ครับ บัดนี้มื้อนี้ที่เข้าไปเพิ่นก็ว่า เรื่องสิมาปรึกษาเรื่องสิเฮ็ดสิสร้างนี่ล่ะ เรื่องสิเปิดนี่ล่ะ
อื
ก็
ม
คือล่าสุดนี่ เพิ่นก็สิมีการพูดคุยตัวอธิษฐานอิหยังก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
โอ้หมายถึงเว้ากับภูมิเนาะ
แม่นเว้ากับภูมิ
โอ้เพิ่นสื่อสารกันครับ
ครับ
สิ่งที่เฮามองบ่เห็นนี่สิ่งลี้ลับนี่ล่ะเนาะ
แม่น ครับ
ที่เอิ้นว่าภูมิเนี่ย
ครับ ภูมิเพิ่นก็เลยว่าเอาก็ซั้นถ้ามันสิอยากให้เฮ็ดให้สร้างอีนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าเอาถ้ามันบ่เป็นตาเป็นไปได้ถ้ามันจำเป็นสิต้องเปิด
ครับ
ก็สิก็เปิดก็ได้
อืม
มันค่อยสิแล้วเด้
ภูมิ เพิ่นว่าบ่
แม่นภูมิเพิ่นว่าเด้
ภูมิโอ้ภูมิคือภูมิเพิ่นอนุมัติแล้ว
ครับ
เพิ่นเห็นดีเห็นงามนำแล้ว
แม่น
หลังจากที่ พระอาจารย์เพิ่นก็ไปเว้าเนาะเพิ่นก็ไปเว้าความดับความดีนี่ล่ะ
ครับ
ภูมิเพิ่นก็อ่อนน้อมอิหยังเรียบร้อยแล้วว่าให้เฮ็ดให้สร้างให้เปิดตนเปิดตัวซะ
ครับ ครับ แม่น
ก็สั่นวัดว่าอารามเฮาก็สิบ่แล้วแต่บัดนี้
ครับ
เพิ่นให้ FC โทรมาหลายเด้เพิ่นให้ FC เข้าไป ไอ้นั่นไปกราบนมัสการได้ไป
เข้าไปได้ครับ
เข้าได้แล้วบ่
แต่ว่าอย่าย่างเอิกกระเลิก
ยังเอิกกระเลิก
ครับ
ห้ามแห่กองเหย้าเข้าไป
บ่ให้แห่กลองยาวเข้าไปครับก็เข้าไปได้ผู้ใดอยากเข้าไปก็ให้ติดต่อผ่านทางช่องนะ
ครับ กับอีกแนว
เดี๋ยวสิพาเข้าไป
หนึ่งมันเป็นซี่เป็นหยังค่อยไป ขอความร่วมมือค่อยไปเว้าไปจากับเพิ่นเป็นหยัง FC เนี่ยเนาะคันโอนเงินมาผ่านทางช่องจังซี้ ช่องก็ยากจักวัดใดเป็นวัดใดเขาเจ้าโอนผ่านมานะก็มันบ่สะดวกเอาง่ายๆ
ครับก็แม่น
กันจังใดก็สิโอนไปซอยเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังจังซี่ก็คือโอนผ่านบัญชีเพิ่นโลดสบายกว่า
สะดวกที่สุด
จังซั่นบ่สะดวกที่สุดแล้วก็เฮาก็บ่ลำบากใจ
แล้วก็ สบายใจพร้อมครับ
ลางเที่ยเฮาเอานั่นเอาไปให้หลาย FC เลยว่าเอ้าเงินไปไสคือนั่นเอาไปให้พระให้เจ้าแต่บาดนี้เพิ่นมันสิเพิ่นบ่สบายใจ
แม่น
ว่าเพิ่นเฮาน่ะบ่มีปัญหาในส่วนเฮานี่เนาะแต่ว่าที่จริงแล้วใจเฮาเนี่ยเฮาก็อยากให้โอนผ่านบัญชีให้เพิ่น
ครับ ครับ
ได้รู้ว่าที่จริงเงินแล้วมัน เข้าเงินสิได้เฮ็ดได้สร้างนี่เข้าในส่วนใดจังไดจังซี่นะ
แม่น
มื้อนี้ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง
ครับ
แล้วเพิ่นว่าจังไดต่อเอา
ก็ถามในส่วนของตัวเลขนี่ล่ะ ตัวเลขว่ามีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่
ครับ
ครับ บาดนี้โอ้ลืมตัว
อืม
ตอนเข้าไปที่แรกเข้าไปผู้เดียว บาดนี้ ก็เลยบอกว่ารวยไม่เลิกถ่ายอยู่เฮียนผมตอนนี้สิไปถ่ายคลิปกันเอาไปเอิ้นเพิ่นมานำแม่ว่าซั่นก็เลยได้เอิ้นเข้าไปนำกัน
อืม อืม โอ้
กับรวยไม่เลิก
เข้าไปกับรวยไม่เลิก
แม่นมื้อเช้านี่มา
อืม
รับรวยไม่เลิกเข้าไปกันนำกันพร้อม
เสี้ยนน้อยพารวยไปนำบ่
บ่
เนี่ยคือแต่เก่าก็เห็นไปนำกันลองซองลองซองก็บ่ไปนำกัน
เส้นน้อยมากบ่ทันฮอดเพราะว่าเพิ่นตามตั้งแต่7
อืม
โมงพุ่นเนาะ
อืม
บาดนี้ก็เลยว่า ตัวเลขนี่ เพิ่นบอกว่ามัน ก็ยังบ่ทันมีได้มีการเปลี่ยนแปลงอีหยังดอก ครับแต่ก็เลยบอกว่าแล้วความชัดเจนเนี่ยครับอาจารย์มั่นใจปานใด
อืม
มั่นใจปานใด
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่น เรื่องหมู่นี้ของบ่มีหากมันสิมั่นใจ ได้ปานใดแล้วก็บอก
อืม
เว้ามาอยู่ว่า มันเป็นไปได้ทุกอย่าง เข้าใจบ่
โอ้เราเว้าถูกต้องเราเว้าชัดเจนแล้ว
แม่น
แต่ข่อยคันข่อยเดานี่เนาะ
ครับ
หลังจากที่ ให้ว่ากั้นสิวกั้นแหลไปเข้าไปวัดนี่ซั่วเราสิเว้าเรื่องเลขนี่ เจ้านี่คือสิคายวะโลดเนาะ ซื้อไว้หลายๆเนาะ ซื้อไว้หลายๆคักๆแล้ว
ครับ
คันอาจารย์บอกว่าเลขเปลี่ยนแล้วเด้อไปหาซื้อตัวใหม่เด้อว่าซั่นโอ้ยจักสิเฮ็ดจังได
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็ แต่เก่าปกติแล้วเนี่ยในส่วนเลขของเพิ่นนี่เนาะคันเพิ่นให้แล้วคือให้เลยล่ะเพิ่นก็บ่ค่อยเปลี่ยนดอก
ครับ ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้สาเหตุที่เฮาเอาเป็นหยังค่อยเอามาเว้าล่ำไรแท้
อืม
เป็นหยังคือเอามาเว้าดูๆเป็นหยังคือเข้าไปหาเพิ่นดูๆ
ครับ
อันนี้ก็คือ ต้องมีการติดต่อกันเพิ่นก็บ่อยากให้ FC เสียเงินเสียทองเด้
ครับ
คันมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขเพิ่นก็สิฟ้าวบอกสินะ
ครับ แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่น แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าถ้าเทียบกับงวดที่ผ่านมางวด05นะ งวด05สิมีความจั่งใดล่ะแบบไอ้นี่ก็งวดนี้ เอาสิว่ามั่นใจ ก็ว่าได้เอามากกว่างวดนี้ประมาณนั้นนะ
อ้าว05มั่นใจก็งวดนี้
แม่น
ข้อยได้คอนเทนต์แล้วบัด
ว่าจั่งใดอะ
05มั่นใจก็งวดนี้แหละเนาะคอนเทนต์ข้อย
<laughs> บาดนี้ก็คือถามเพิ่นดูแล้วกะซั่นก็ เพิ่นก็เลยตบท้ายว่า กะซั่น วันที่28เข้ามานอนโลดไป
มันนั่นเสียงเอา
มานอน
เข้าไปบ่บัด
ฮะ
เข้าบ่
28วันพระ ต้องเบิ่งก่อนถ้าบ่ได้ไปไส ก็น่าจะไปอยู่คิดว่าเด้อ
อย่าสิพยายามบ่ายเบี่ยงข่อยรู้จักอยู่ว่าเจ้าย้านผีหลอกน่ะ อย่าสิพยายามบ่ายเบี่ยงให้มัน
<laughs> โอ้ย
นั่นเข้าไปโลด แนวใดสิได้มาฝากตอน FC เฮาแนวใดสิมั่นใจเพิ่นสิได้ฟ้าวได้ลงทุนวันที่28ยังลงทุนทันสมมุติว่าผู้ใดอยากหยิบจับลอตเตอรี่นะ
28น่ะบ่
แม่น
เจ้าเว้าก็เว้าเถอะวันอาทิตย์ว่างหั่น ไทบ้านเข้าไปวัด 2 ทุ่มจักเพิ่นไปเฮ็ดหยังบุ
บ่เพิ่นเอารถเพิ่นเอาตลับเมตรไปนำบ่
จักเห็นแต่ถือค้อนตีตะปู
โอ้สิต้องมีตลับเมตรไปพร้อมคันว่าซั่นคันถือค้อนตีตะปู
แม่นบ่ อ๋อ <laughs> เข้าไปบ่แน่ใจว่าไปเฮ็ดหยังคือกันแต่ว่า ไปได้ยินเสียงคนเว้าจ้อแจ้จ้อแจ้อยู่ส่งทั้งพุ่น
เด็กๆนี่
ก็บ่ดึกปานใด 2-3 ทุ่มช่วงระยะเวลานี่แหละ
เอ้าแล้วเพิ่นบ่ได้ขออนุญาตพระสงฆ์ของเขาเจ้า
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ก็เพิ่นนั่นล่ะมาเว้าสู่ฟัง
อืม อืม
หลังจากผู้ชาวบ้านคนเนี่ยเพิ่นได้ยิน
อืม
เว้ากันอ้อมแอมอ้อมแอมไปพุ่นเข้าไปหม้องเมมไอ้เลาะๆเมมเผาศพแหมไอ้
อืม
เมนคือเมมก่อนล่ะเมรุ
เมรุมาตร
กับหม้องเบ้าอันน้องคนนั้นเด็กน้อยคนนั้น
อืม
ที่เขาเจ้าเฮ็ดเบ้าไว้น่ะ
อืม
เสียงเว้าอ้อมแอมอ้อมแอมอ้อมแอมเข้าไปพุ่นว่าซั่น
อืม
ว้ายผู้นั้นก็บ่ได้อิหยังแล้วก็ไปอาลาดแล้ว
ผู้ใดล่ะ
ไอ้สมศรี ลุงสมศรี
อืม
ลุงสมศรี
ไปข่อยบ่เข้าใจ
ฮะ
ข่อยบ่เข้าใจ
บ่ว่างได
บ่เข้าใจว่าผู้ใดเป็นผู้อ้อมแอมไป
เสียงคนเว้า
อืม
แต่ว่าบ่เห็นโตจักผู้ใด
โอ้ยข่อยก็ว่ามันมีคนมาเว้าอ้อมแอมอ้อมแอมไป บ่แม่นบ่ได้แท้บ่แม่น
เออ
ไอ้เรื่องของเรื่องนี่ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตคน
เออ ไอ้สมศรีได้ยิน
เออ ครับ
แม่นบ่หรืออาจารย์ได้ยิน
แม่น ไอ้สมศรี
โอ
เออ้ ลุงสมศรี
อ้อมแอมอ้อมแอมก็ไปทั้งเมมกับเบ้า
แม่น
ช่วงเวลานั้นเพิ่นมาอยู่วัดบ่
ไผอาจารย์บ่
ไอ้สมศรีนี่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเข้ามาเฮ็ดหยังแต่ผมก็บ่ได้ถามว่าเพิ่นเข้ามาเฮ็ดหยังในวัด
บังเอิญมาได้ยินเสียงนี่
แม่นเพิ่นก็เลยไปอาลาดเลย
เสียงเพิ่นว่าจังไดเพิ่นบอกว่า59 59 59 59ย่างไปเรื่อยๆจังซี่บ่
ว่า
เพิ่นได้ยินเสียงคำเว้าชัดเจนบ่จังซี่นะ
อ๋อผมบ่ได้ถามรายละเอียดเนาะ แนวก็บ่ค่อยมุ่งประเด็นไปตรงนั้นน่ะนะ
โอ้เสียดายเด้เนาะคันสมมุติว่า
เนาะ
คันมันข่อยสิเอียงหูฟังว่าเป็นตัวเลขบ่เนาะเป็นตัวเลขบ่เนาะข่อยสิเอียงหูฟังเลยเด้
อย่างหูฟังเนาะ เออ แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่บ่แม่นถอดเกือบตั้งแต่อยู่หน้าวัดพี่ว่าเตรียมทะแลน
นั่นล่ะความจริง
<laughs>
นั่นล่ะความจริงอย่างหูฟังมาแล่นน้ำกูมาบ่เนาะแล่นน้ำก้นกูมาบ่เนาะทั้งแล่นทั้งนั้น
เอาก็นี่ล่ะเนาะ
นะ
วันที่28
วันที่28มาลุ้นกันอีกที
ครับเพิ่นก็
ว่าจะมีอหย่างที่
แมน
เด็ดๆเข้ามา
แมน
เนาะอาจารย์เพิ่นสิเว้าจังไดหลังจากที่เฮาเนี่ยไปนอนอยู่หั่นที่เพิ่นบอกว่าให้เฮาไปนอนนำและอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ แมน
อย่าลืมสรุปตัวเลขก่อนสิจบคลิป
ตอนนี้2ตัว59ยังนิ่งอยู่3ตัว302
ยังนิ่งอยู่
ยังนิ่งอยู่ นี่ล่ะ
บัดนี้เปลี่ยนจังซี่บัด ข้อยสิเว้าสู่ฟังอีก
เอาสั่นนะว่ามา
ยักข่อยเป็นบ้ายังเมื่อคืนก็ฝันเห็นอันนั้นอีกแล้วบัดนี้ฝันเห็นดาราอีกแล้ว
เอา ผู้ใดรับมานี่
ขึ้นก่อนน่ะ
ครับ
ฝันเห็นไอ้ ผู้แสดงหนังในเป็นตอน่ะ
ฮะ
ชาคริตแย้มนาม
โอ้โอ้ย
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นเกิกบัดนี้
เกิก
เกิก
อันเดียวชาคิดนี่ฝันงวดใด
ไอ้ฝันงวดนี่ละวังมือว่านมือก่อนนี่ข่อยฝันน่ะ
บ่มันนี่ฝันเห็นเกิบ
เมื่อคืนมาฝันเห็นเกิกบัดนี้
เอา ฝัน
ว่ามันเปลี่ยนอีหยังกับดาราบ่ข่อยก็คือจังบ่ได้เบิ่งหนังจักเที่ยว่า
เดี๋ยวเกิบใดเกิบใด
เกริก
ฮะ
เกิกที่หน้าใหญ่ๆลูกเครื่องเกริก
อ๋อเกริก โอ้ยก็ออกเสียงล่อเรือเราให้มันชัดเจนนะเห็นว่าก็ได้
เกริก ชื่ออีหลีน่ะชื่อว่าเกริกอีหยังนี่ล่ะแต่
ครับ แล้วมีประเด็นหยังกับ ตรงนี้มีหม่องไหนเป็นจุดสำคัญ
ข่อยแปลว่าข่อยฝันเห็นดาราเนี่ย สองคืนมานี่แต่ว่าบ่แม่นผู้เก่า
ครับ
หรือสิผู้หนึงเป็นเลขบนผู้หนึงเป็นเลขล่างบ่ซั่นนี่
ตีเป็นเลข
ก็ตีเป็นเลขก็อายุเขาพ.ศ.เกิดเขาเนาะ
เอางวดที่แล้วคือว่าฝันเห็นผู้ใดที่ว่าเลขออกอายุ
พีดอันนี้
พี่น้องเจีย
แม่น
พี่น้องเจียเลขอายุเพิ่นเท่าไหร่
อายุ53ย่าง54
เอามันก็ถือกลางตัวหั่น
ถึกตัว
วันนี้ฝันอีก
จังว่าเป็นบ้าอีกแล้วบัดนี้เป็นบ้าฝันทั้งๆที่ข่อยบ่เป็นคนเบิ่งละครเด้ ข่อยบ่แม่นคนเบิ่งละครข่อยบ่แม่นเบิ่งเดียวกับ ซุ่มจังซี่นะ
แทบจะบ่ฮู้จักดาราเลย
บ่รู้ แต่ว่าก็ ข่อยมาเปิดหาในอินเทอร์เน็ตว่าเอ๊ะไอ้คนนี้มันเป็นผู้ใดจังซี่นะ ก็เลยว่าโอ้นี่แม่นน่ะคนเกิดแต่รู้จักอยู่ว่าแสดงว่าเป็นดาราน่ะแต่ว่าข่อยบ่รู้จักว่าเขาชื่อเขาว่าจังได
ครับ ครับ
นะ บัดนี้มาฝันเห็นเกิกบัดนี้โอ้ยสองคืนติดมื้อแลงข่อยสิฝันเห็นไผจังไดข่อยก็งงอยู่นี่ข่อยกำลังคิดอยู่นี่ มันก็แปลกเด้ข่อยบ่เคยฝันเห็นดาราเที่ยข่อยก็งงคือกันนี่มาฝันเห็นดารางวดแรกก็คือฝันเห็นพี่ต้องเกี่ยวกับเขาเลย
ครับ บาดนี้ อายุเพิ่นเท่าไหร่ล่ะบาดนี้
อายุตามไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเกิดพ.ศ. 17
โอ้ยบาดนี้เครื่องคิดเลขอยู่ไสบาดนี้
อายุ47ปี
อันนี้คือไผเกิกวะ
เกริก
เกริก
ครับ
เกริกนี่อายุ47เนาะ
ส่วนเป็นต่อเนี่ย
เป็นต่อชาคริตแย้มนาม
ยาคิดย้ำนามนี่ 44
ครับ เอ้าคือมาเข้ากับเลขไอ้น้องแฝดจับมือว่านเนี่ย
2521เกิดน่ะ
ชาคริตน่ะ ชาคริตน่ะ
แม่นบ่2521บ่คือจังไดนี่ล่ะเขาเจ้าเขียนบ่
ครับ อ๋ออายุ44 เอ้าก็แม่นตัวสั่นแม่นแม่นถูกต้องถูกต้องแม่นปีเดียวกัน
ครับ เกิดพร้อมเจ้า
แม่น ชาคริตแย้มนามเห็นบ่คนเกิดปีนี้ส่วนมากจะหน้าตาดีๆจังหน่อย
แล้วคอยวางซั่นล่ะ เอาซั่นตัว FC เพิ่นสินั่นเนาะ
ครับ ครับ
20 นาทีล่ะแต่เฮาเว้ามานี่เอาเบิ่งยาวๆเลยเด้อพ่อพี่น้องครับจังไดก็
ชดเชยเมื่อวาน
ชดเชยเมื่อวานนะให้ว่าเมื่อวานนี่เอา10 นาทีมื้อนี้มาเติมอีก10 นาที20 นาที ก็ตรงนี้ก็เว้าหน่อยเว้าหลายก็อย่าว่ากันเพราะว่าอันนี้เฮามาเว้า ซะให้คิดว่าเป็นความบันเทิงซะ เนาะ
อืมครับ
ไอ้น่าให้มาติดตามความเคลื่อนไหวของตัวเลขพระเขมรลึกลับนี่ซะ
ครับ
ตรงนี้ก็ คันบ่ถืออกถือใจในส่วนใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับผม
FC ทุกท่าน จังใดก็ ถือว่า รู้อิหยังล่ะรู้เรื่องเล่าวไปพร้อมๆกัน
ดูเท่าทันเหตุการณ์ดูอัปเดตสถานการณ์อัปเดตตัวเลขให้มันเป็นปัจจุบันนะเพราะว่า
ครับผม
FC ก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาหลายตาม เขาก็อดบ่ได้
ครับผม
เนาะ
เอาซ้ำนี่ละ20 กว่านาทีแล้วเนาะ
ครับผม
FC เพิ่นสิบ่ได้กินข้าวแลงเอ้าจะได้กับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ